พึ่งพาอาศัยกัน เพราะฉะนั้นจงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไวที่สุด ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ เปลี่ยนแปลงครอบครัว ช่วยเหลือใครก็ตาม จงช่วยเหลือตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองครับ เหมือนผมอยากกำลังจะช่วยเหลือลูก สอนลูก ผมสอนทุกๆคนเลย เริ่มต้นที่ตัวผมเองเนี่ย ทำแบบนี้ ถ้าตัวผมไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลย คุณเชื่อไหม ผมไม่รู้จะไปสอนอะไรเขา นอกจากบอกว่าตั้งใจเรียนนะลูก อย่างนี้เหรอ เป็นตัวอย่างเลยครับ นะ ผมเลยอยากให้คุณเป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ว่าเราจะเด็กกว่าหรือโตกว่า หน้าที่ของเรามีแค่อย่างเดียวครับ เป็นตัวอย่าง โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามมากๆเลยนะ มีประโยชน์นะเนี่ย เห็นไหมอ่ะ มาแล้วกลับมาที่คอมเมนต์นะ มีคนบอกว่า อ๋อ นี่เปลี่ยนทุกๆด้านนะ ใครได้เรียนจะรู้นะครับ อ่า มองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะ พิมพ์มาเลยนะ จะสอนเรื่องนี้นะครับนะ อ่า มีคนบอกว่าจริงค่ะ ภายในโอเคมาก แม้ข้างนอกดูเหมือนเดิม ใช่ครับ เดี๋ยวมี เดี๋ยวจะบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงนะ เปลี่ยนแปลงได้ไวกว่าภายนอกนะ อ่า ใช้ได้จริง